คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุล ให้คุณอัมปวันลีอาภรณ์ทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวัสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านสู่บรรยากาศเรียนธัมมะรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ60ได้ไหมมันรีบให้นะมันกลัวเปลี่ยนใจนะ เลยเอามาเตี้ยมันขาย80ผมต่อมันบอกมัน60มันรีบให้ ผมก็บอกว่าสวีท ถ้าซื้อทั่วไปแผ่นละ10 บาท ถ้าผมซื้อ8 บาท หน้าแกซีดจนดีแล้วนะเอาเถอะซื้อแล้วก็เป็นของเราเนี่ยอย่าไปคุยกับเขา เห็นไหมครับ ฉะนั้นไปอินเดียนะต้องระมัดระวังนะเรื่องการซื้ออย่าใจร้อนนะ พอจอดปุ๊บนะ แผ่นละ100แผ่นละ80นะ พอจะออกเดินปุ๊บแผ่นละ10 บาทแผ่นละ12 บาท เนี่ย อ้าวตกลงนั่งอยู่ที่นี่ไปถึงอินเดียแล้วเห็นไหม นะไปไกลนะ อ้าวไปไกล นะตกลงนะครับ <coughs> ชีวิตเรา นะ มีกำเนิดอยู่4อย่าง เกิดในครรภ์มารดาก็ได้เกิดในไข่ก็ได้เกิดในที่เปียกชื้นก็ได้เกิดมีร่างกายครบสมบูรณ์ทันทีเลยก็ได้ นะให้เราได้เข้าใจนะครับสังสารวัฏ นะ มีการเกิด ตามในแห่งกำเนิด4อย่าง นะ4อย่างนะฮะ นะ ฉะนั้นตกลงฮะรูปประวัติกรรมใน ที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ย ศึกษาตามในแห่ง นะ แห่งภูมิ การเกิดของรูปความเป็นไปของรูปทั้งหมด27ภูมินะครับ เป็นกามภูมิ11รูปภูมิ15อสัญญาสัตตภูมิ1ทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเรามาศึกษารายละเอียด ตามในแห่ง ประการที่สอง ตามในแห่งการจำได้ไหมฮะ ปฏิสนธิการ นะปวัติการ และก็จุติการสามใน ประการที่สามตามในแห่งกำเนิดสี่ นั่นคือเกิดในครรภ์ก็ได้เกิดในไข่ก็ได้เกิดในที่เปียกชื้นก็ได้ เกิดมีร่างกายผุดครบสมบูรณ์ทันทีเลยก็ได้ นี่คือความเป็นไปของชีวิตสัตว์นะฮะ ที่มีรูปกายเรากำลังศึกษาถึงรูปปรมัตถ์นะ ในที่ห้านะ เอาเรามาดูรายละเอียด ในที่หนึ่งที่พูดมาแล้ว ตามในแห่งภูมิซึ่งมีทั้งหมด27ภูมิเราศึกษากามภูมิซะก่อน เวลาผมพูดนำไปเที่ยวแรกแล้ว พูดเร็วจังจดไม่ทัน เอาย้อนมาแล้วตามในแห่งภูมินะในกามภูมินะมี11ภูมิ11ภูมิก็คือมีอบายภูมิ4มนุษย์1เทวภูมิ6ครับ ท่านหลายสังเกตได้ครับมนุษย์เขียนไม่เหมือนมนุษย์ที่เราเรียนนะฮะ เขียนตามในบาลีนะฮะ มนุษย์ดีนะฮะ ตามในบาลีครับไม่ใช่ตามในแห่งสันสกฤต ถ้าตามในสันสกฤตมนุษยะนะฮะ นะ สบแล้วก็มียอยักษ์กลัน นั่นคือตามในแห่งสันสกฤตของพราหมณ์ นะ ถ้าตามในบาลีตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามนุสสะมนุสโสมนุสเทโวมนุสเปโตมนุสติรชาโน มนุสสะตัวนี้มีสอเสือสองตัว นะมีสอเสือสองตัว จะมนุสสะ เทวภูมิหก ถ้าเรียนตามในสันสกฤตก็เรียกว่าสวรรค์หก ตามในบาลีก็ บาลีสันสกฤตสันสกฤตคือสวรรค์หก บาลีก็คือสักขะหกหรือเทวภูมิหกนะครับ เทวภูมิหก นะเอาเป็นว่าเราเรียนตามในแห่ง บาลี นะ เราไม่เรียนตามในสันสกฤต คงจะเป็นผมคนเดียวในประเทศไทยแล้วมั้ง มายังไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ย นะ มายังไงก็ไม่รู้ มาทวงเอาธัมมะต้องมีมอม้าสองตัวเนี่ยเขาเรียนกันมาตั้งแต่ตายไปเยอะเลยนะเนี่ยเชื่อไหม ตายกันมาเยอะแล้วนะเรียนธัมมะมอม้าสองตัว รอเรือสองตัวเนี่ยนะ ตายกันมาเยอะแล้วไม่รู้เลยว่าธัมมะที่มีรอเรือสองตัวนะเป็นของสันสกฤตไม่ใช่บาลี ธัมมะบาลีต้องมีมอม้าสองตัวและธัมมะบาลีเป็นของพระพุทธเจ้า ธัมมะสันสกฤตเป็นของพราหมณ์เป็นของฮินดูครับ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายไม่ลืมช่วงเวลาที่ผมบรรยาย เรื่องธัมมะ17คัมภีร์ ในแต่ละสูตรเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพราหมณ์เนี่ยพยายามข่มขี่พระพุทธเจ้ามาโดยตลอด นะ โดยยกตนเองว่าประเสริฐยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า ยกตนเองว่า เป็นผู้ที่เกิดมาจากพรหม จนกระทั่งพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ว่าจะพราหมณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์หรือกษัตริย์เกิดมาช่องเดียวกัน เกิดมาจากโยนีช่องเดียวกัน พราหมณ์สะอึกเลยไหมฮะ สะอึกเลยไม่มีใครพูด พระพุทธเจ้าพูดซะเงียบกริบไม่กล้าเถียงเลย พอไปรายงานอาจารย์อาจารย์เตะอีกต่างหากนะฮะ เคยฟังหรือเปล่า ลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์นะอาจารย์ส่งไปถามปัญหาพระพุทธเจ้า กลับไปพบพระพุทธเจ้าและไม่ยอมนั่งพูดด้วยเดินไปเดินมาพูดไปเดินไปไม่ยอมนั่ง พุทธเจ้าก็เลยถามว่าสกุลพราหมณ์เขาถือปฏิบัติกันอย่างเงี้ยหรือ ลูกศิษย์อาจารย์ผู้ซื่อสัตย์ผู้มีปัญญาฉลาดอาจารย์ยกย่องว่าเป็นหนึ่ง ประนาม นะ ประนามตระกูลสักยะตระกูลกษัตริย์ ว่าต่ำช้ากว่าพราหมณ์ พระพุทธเจ้าจึงได้บอกว่า กษัตริย์หรือพราหมณ์ก็มาจากช่องคลอดโยนีเดียวกัน <laughs> เอาแล้วจริงไหมฮะ จะละเกียดเดียดฉันกันไปถึงไหนก็มาจากช่องคลอดโยนีเดียวกัน <laughs> กลับไปรายงานให้อาจารย์ทราบอาจารย์โมโหจัดโดดเตะลูกศิษย์เลย <laughs> ปล่อยให้ลูกศิษย์มาถาม <laughs> โดนพระพุทธเจ้าสอกกลับจะหงายหลัง <laughs> ไปถามพระพุทธเจ้าด้วยตนเองดีกว่า พอไปถามพระพุทธเจ้าด้วยตนเองบรรลุเป็นโสดาบันเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ฉะนั้นคนเราเนี่ย นะ การฟังคำตอบพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาด้วยเลื่อมใสย่อมได้ประโยชน์ ฟังคำตอบความพูดของพระพุทธเจ้าด้วย ทิฏฐิด้วยมานะไม่เกิดประโยชน์เลย คิดถึงพราหมณ์สองคนผัวเมียไหม พราหมณ์สองคนผัวเมียมีลูกสาวสวย กษัตริย์เมืองไหนเมืองไหนขอก็ไม่ให้ เพราะพราหมณ์เป็นหมอดู น่ารอยเท้าอย่างนี้เป็นสามีลูกเราไม่ได้ไม่ยกให้ วันหนึ่ง พราหมณ์ไปเห็นรอยเท้าพระพุทธเจ้า โอ้โหผู้นี้เหมาะที่จะเป็นสามีลูกเรา เดินตามหาก็ทั้งเจอโน่นเนี่ยประทับนั่งที่ใต้ต้นไม้เนี่ย นะรีบไปตามภรรยามาเนี่ยเจอแล้วลูกเขยเรานั่งที่ใต้ต้นไม้ พาลูกสาวไปพบทันทีนะ ถวายเลย พระพุทธเจ้าตอบว่าไง พระเจ้าตอบว่าพราหมณ์ ลูกสาวท่านน่ะเหมือนหม้อคูดหม้อมูดเนี่ย ข้างในมันมีแต่ขี้ทั้งนั้นแหละ ข้างนอกสวยดีข้างในมีแต่ขี้ทั้งนั้นแหละ โอ้โหลูกสาวแค้นพระพุทธเจ้ามากเลยนะครับโกรธจัด ส่วนพราหมณ์สองคนผัวเมียฟังพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้ว บรรลุเป็นโสดาบันเป็นอริยบุคคลทันที นี่ไงเห็นไหม ฟังพระพุทธเจ้ากล่าวด้วยศรัทธาเลื่อมใส กับฟังพระพุทธเจ้ากล่าวด้วยโทสะด้วยมานะด้วยทิฏฐิมันมีผลต่างกัน นะ ในที่สุดพราหมณ์สองคนก็ได้เป็นอริยบุคคล ส่วนลูกสาวก็เอา ไปไว้กับยายยายก็เลยไปถวายพระเจ้าอุเทน นะเป็นมเหสีพระเจ้าอุเทน พอพระพุทธเจ้าเสด็จสู่กรุงโกสัมพีเท่านั้น แม่สาวมาคันธยาแค้นจัดว่าเราเป็นหม้อคูดหม้อมูดนะ เลยจัดการให้สาวใช้ตามด่าทุกตรอกทุกซอย อานนท์ทนไม่ไหว ย้ายเถอะพระเจ้าข้าไปเมืองอื่นเถอะ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าอานนท์ ถ้าเราไปเมืองอื่นเขาด่าอีกจะทำก็ย้ายอีกที่พระเจ้าค่ะ ถ้าไปอีกก็โดนใดทำไงอานนท์จนปัญญาเนี่ย ในที่สุดพระเจ้าก็บอกว่าอานนท์เสียงด่าจะมีแก่เราไม่เกิน7 วัน ใช่ไหม เสียงด่าเนี่ยมันจะมีไม่เกิน7 วัน
จะ2 ปีแล้วนะ
และครบ7 วันแล้วมันหมดคัมภีร์ด่านะคนเรา <coughs> มีใครด่าได้ครบ7 วันไหมฮะ วันเดียวก็ไม่รู้จักเอาคัมภีร์ไหนมาด่าเลยนะ เอาลองนั่งให้เขาด่าสิครับคอยจดว่ามีอะไรบ้างซ้ำกันบ้าง <laughs> เดี๋ยวก็หมด <laughs> ไม่รู้จะด่าเลยเดี๋ยวก็กลับขึ้นต้นอีกหน้าด้านอยู่ในก็ด้านก็ด้านด้านไปด้านมาก็รู้ใครด้านไปใครอีก เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเขาจะไป
เสียงด่าเนี่ย นะให้เราได้เข้าใจเถอะ เสียงด่าเสียงติฉินนินทาเนี่ยมันจะมีไม่เกิน7 วัน มีไม่เกิน7 วัน นะผมเคยบอกกับท่านทั้งหลายไหม เขาด่าเราเนี่ยดีกว่าเราด่าเขาใช่ไหม เขาว่าเราก็ดีกว่าเราว่าเขา เขานินทาเราก็ดีกว่าเรานินทาเขา อันนี้หลัก ของพุทธเจ้านะไม่ใช่ของผมหรอก แต่คนมักจะชื่นชมว่าผมเนี่ยพูดดี ถ้าพูดดีก็เป็นสีแก่ปาก พูดมากปากก็มีสี <laughs> นะ ที่จริงอ่ะเป็นของพระปุณณะที่พระพุทธเจ้าถาม พระปุณณะเนี่ยเป็นชาวชนบท นะไปลาพุทธเจ้าคิดถึงญาติ พุทธเจ้าก็ปุณณะญาติของเธอเนี่ย ถิ่นกันดารที่เธออยู่เนี่ยมันดุร้าย ถ้าเธอกลับไปเนี่ยเขาด่าเธอจะว่ายังไง นะพระปุณณะก็บอกว่าเขาด่าก็ดีกว่าไม้มาตีพระพุทธเจ้าค่ะเห็นไหม แล้วถ้าเขาตีเธอเรา เขาตีก็ดีกว่าเขาฆ่าพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเขาฆ่าเธอล่ะเขาฆ่าก็ดีกว่าฆ่าตัวตายพระพุทธเจ้าค่ะเห็นไหม ผมก็เลยสรุปความตรงนี้ไงเขาด่าเราดีกว่าเราด่าเขาใช่ไหมเขาว่าเราดีกว่าเราว่าเขา นะเขาตีเราก็ดีกว่าเราไปตีเขาใช่ไหมล่ะ วันไหนเขาตีเราก็นั่งให้มันตีให้เข็ด <laughs> มีคนชื่นชมนายกคนนี้ไง บอกดีไม่เถียงใคร แล้วเอาธัมมะอย่างที่อาจารย์ว่ามาพูดซะด้วยเขาว่าเราดีกว่าเราว่าเขา เห็นไหม นั่นแสดงว่ามีธัมมะ นะมีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ แต่ธัมมะข้อนี้ไม่ใช่ของผมหรอกอย่าไปบอกท่านนายกนะท่านจะตกใจว่าฉันไม่เคยฟังรายการนายสัญชัยจะว่าฉันไปเอามาจากไหนยังไง <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ แต่คนเราเนี่ยถ้าลงมีธัมมะอยู่ในใจเนี่ยมันดับร้อนได้ใช่ไหม นะมีธัมมะอยู่ในใจนะธัมมะในที่นี้หมายถึงปัญญา ยอดของธัมมะก็คือปัญญา ถ้าลงมีปัญญาอยู่ในใจได้เนี่ยมันดับร้อนได้ ฉะนั้นเราพยายามเรียนศึกษานะ ศึกษาให้ได้ปัญญา ไม่ว่าจะเป็นแง่ใดมุมใดก็ตามนะถ้าเรามีปัญญารู้แจ้งเข้าใจชัด ความรู้แจ้งเข้าใจชัดเนี่ยน้อมมาใส่ตนแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ เอาตกลงตามในแห่งภูมิ กามภูมิมี11กามภูมิมี11ภูมิ อันประกอบไปด้วยอบายภูมิ4นะมนุษยภูมิ1เทวภูมิ6นะครับ ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามนุษย์เขียนไม่เหมือนอย่างกับที่เราเรียนมา เพราะมนุษย์อย่างนี้เป็นมนุษย์ของพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่มนุษย์ของสันสกฤตมนุษย์ของพราหมณ์นะให้เข้าใจไว้นะ เราเป็นลูกพระพุทธเจ้า เราก็ต้องเรียนภาษาพระพุทธเจ้าใช่ไหม เราเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าเราก็เรียนธัมมะของพระพุทธเจ้า เราเรียนธัมมะของพระพุทธเจ้าก็ต้องเรียนบาลีที่พระพุทธเจ้าใช้ เอาให้เข้าใจไว้นะครับ ทั้ง11ภูมินะ ทั้ง11ภูมิ มีรูปเกิดได้ครบ นะมีรูป28นะเกิดได้ครบ โอ้ยวันนี้ใครเพิ่งมาเรียนวันนี้ไม่รู้จักรูป28เป็นไงครับ ไม่เป็นไร ซื้อหนังสือเล่มหนึ่ง ปริเฉทที่6นะไม่ใช่ยุแย่ให้เสียเงินนะ เสียแล้วได้นะฮะ พยายามเสียเถอะนะ เสียแล้วได้ ได้คู่มือการศึกษานะ เราเรียนธัมมะนี่ต้องมีหลัก มีหลักเกาะ เพราะเราไม่ได้เรียนอุบาย หลักเนี่ยเป็นของพระพุทธเจ้า อุบายเนี่ยเป็นของอาจารย์ทั้งหลายครับ นั้นถ้าเราจะเรียนหลัก ก็ต้องเอาของพระพุทธเจ้า ถ้าเราจะเรียนอุบายก็ต้องไปหาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงนะ อันนี้คือให้เราได้เข้าใจไว้นะครับ รูปมีทั้งหมดอยู่28รูปอันประกอบด้วยมหาภูตรูป4และอุปาทายรูปอีก24นะ มหาภูตรูป4ก็ประกอบไปด้วยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ นะ4นะ อุปาทายรูป24ก็ประกอบไปด้วยปสาทรูป5วิสยรูป4หรือ7ภาวะรูป2หัตถยะรูป1ชีวิตรูป1นะแล้วก็หัตถยะรูป1ปริเฉทรูป1อาหารรูป1อะไรอีกอะ วิญญาติรูป2วิการรูป3ลักษณะรูป4โอ้ยจำกันได้เก่ง นะ จำเก่ง นี่นะ จำเก่ง นึกว่าหายไป 2-3 อาทิตย์แล้วลืมเกลี้ยงเลย ยังจำได้ ท่านทั้งหลายครับ คำสอนของพระพุทธเจ้า มีอยู่ในพระไตรปิฎก และตอนนี้พระไตรปิฎกส่วนใหญ่จะติดคุก เคยเห็นคุกพระไตรปิฎกไหม เนี่ยซ้ายมือนี่ก็คุกนะ แต่ว่าคุกนี้ไม่ได้ใส่กุญแจ เลยไม่ถือว่าติดคุก นะข้างหน้าโน้นก็มีนะ ไม่ได้ใส่กุญแจแล้วเปิดเอามาอ่านได้ นะ ศรัทธาของ คุณนันทนาบุญโพอภิชาติ นี่ก็ศรัทธาของคุณวลัยพร วิริยางกูล สร้างเอาไว้นะเผื่อมาถึงก่อนจะได้หยิบคว้านะฮะ และไม่ใช่คว้าไปบ้านนะ <laughs> คว้ามาดู <laughs> หยิบค้นคว้าเอามาดูเอามาใช้ นะให้เกิดประโยชน์นะ เรียนธรรมะเนี่ยถ้าเราเรียนตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้เนี่ยเรามีหลักเกาะครับ มั่นใจได้เลยแน่ใจได้เลยนะ อ้าวตกลงรูปภูมิ เอาอภัย ทั้ง11ภูมิ รูป28เกิดได้ครบทุกภูมิ นับโดยบุคคลเกิดได้27นั่นคือ เป็นผู้ชายนะมีลูกเกิดได้27รูป เป็นผู้หญิงก็มีลูกเกิดได้27รูป ชาย27หญิง27รวมเป็น28รูปเป็นอย่างมาก มีใครข้องใจไหมอะไร27กับ27เป็น28วงเล็บไว้กันแล้วกันนะ คือมันมีปัญหาอยู่ที่ภาวะรูปสอง คืออิทธิภาวะรูปที่เป็นเหตุให้เกิดความเป็นหญิง กับปุริสภาวะรูปที่เป็นเหตุให้เกิดความเป็นชาย สองรูปนี้เกิดในคนเดียวกันไม่ได้ นะ สองรูปนี้เกิดในคนเดียวกันไม่ได้ ฉะนั้นไปอยู่ซะโดยบุคคลผู้หญิงก็คือมีอิทธิภาวะรูปผู้ชายก็มีปุริสภาวะรูป นะทั้งหญิงทั้งชาย หญิงมี27ชาย27รวมเป็น28ก็คือภาวะรูปสองอยู่ร่วมเดียวกันไม่ได้ ก็เลยจึงรวมแล้วได้28รูปนะครับเป็นอย่างมากนะครับ ในรูปภูมิ15เว้นอสัญญสัตตภูมิ รูปภูมิ15นี่หมายถึงพรหมภูมิ15ชั้นนะครับ มีรูปเกิดได้23รูปเว้นกายประสาท พรหมไม่มีกายประสาทนะครับ ความรู้สึกร้อนหนาวในทางร่างกายไม่มี พรหมไม่มีฆานประสาทความรู้สึกเหม็นหรือหอมไม่มี ความ ไม่มีชิวหาประสาทรู้รสไม่มี กายประสาท กายประสาทก็ไม่มีนะครับพรหมนะ ให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นเคยฟังเขาพูดไปแล้วฮะเขาบอกว่าพรหมจะมาโลกมนุษย์ไม่ได้ เพราะเหม็นกลิ่นกายมนุษย์ เคยฟังใช่ไหมครับ เคยฟังแล้วเขาพูดผิดหรือพูดถูกครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยโอ้สาธุนะพรหมมาในโลกมนุษย์ไม่ได้เพราะเหม็นกลิ่นมนุษย์ แต่ถ้าหากว่าเราเรียนแล้ว พรหมไม่มีฆานประสาทที่จะมารับกลิ่นมนุษย์ เราก็จึงรู้ได้ว่าผู้นี้พูดไม่ถูก พูดผิด พูดผิดเลย นี่แหละครับเราเรียนนะมีประโยชน์ตรงที่ใครพูดผิดก็รู้ใครพูดถูกก็รู้นะ ฉะนั้นพรหมไม่มีฆานประสาทที่จะรับกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม พรหมไม่มีชิวหาประสาทจะลิ้มรสต่างๆอ้าวพรหมไม่ทานอาหารเหรอ อ้าวเขาเอาข้าวอะไรไปบูชาพระพรหมอ่ะ พรหมกินได้หรือไม่มีชิวหาประสาทนะ นี่แหละครับ พรหมฤาษีท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่ม จะได้รับเป็นเจ้าภาพจะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลคุณอัมพวันหลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย